อือหือ Free Fire อัปเดตใหม่ว่ะคนดูโอ้โหมึงมีท่าเหมือนกูปะมีท่าเหมือนกูปะ พวกมึงไม่มีหรอกไอ้พวกกระจอก ไหนไหน Free Fire อัปเดตใหม่ขอดูของใหม่เดี๋ยวสิโอ้โหเฮียแม่งปืนใหม่เฮียกูก็ได้แต่ดูไอ้เฮีย กูไม่มีตังค์เติมให้พวกมึงดูไอ้ควายดูดูดูเซต skill ใหม่ผม ก็จะมาลง rank กันเลยนะครับอืมไป let's go สี่ วี สี่ กูจะดัน rank ไปถึงเที่ยงคืนบลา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  มาผมได้เริ่มเกมมาแล้วผมก็ได้ซื้อปืน คู่คู่ใจคู่ก๊อตไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนคุยเลยเนี่ยมาเปิดมาหัวเจอไอ้หนุ่มหน้าจืดตัวไหนไม่รู้วิ่งมาเปิดผมแต่ผมสวนคืนก็ล่วงไปดิครับแล้วก็มีผู้หญิงสาวสวยใจเกเรก็มากระทืบผมอ่ะ ผมก็เปิดตามไม่ดีครับแต่สองสวยไม่สวยอะครับผม แล้วสกายเลอร์หนุ่มใจเกเรก็มาเปิดรูไอ้เหี้ยมึงโดนซองตุ๋ยตุ๋ยกูยิงไอ้เหี้ยเพื่อนรัดไอ้เหี้ยนี่แม่งขี้เสือกจังวะโอ้โหจังหวะนี้ผมยิงโอ้ เป็นไงเหี้ยแตกหนึ่งสวยพี่สวยเหมือนผมลิขิตจะไม่ให้เจอสกายเลอร์ใจเกเรผมก็เปิดหัวเข้าไปโอ้โหถึงก็ได้นอนลงไปคุยกับรากมะม่วงกันเลยแล้วเจอไอ้เหี้ยเสื้อส้มขี้เสือกตัวนี้อีกเช่นเคยแล้วผมก็เปิดมันล่วงลงไปโอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับพี่ชายโอ้โหไอ้เหี้ยเลยกูคนเดียวแล้วกูเปิดหัวแม่งไปไอ้เหี้ยแม่งเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ยแม่งสองหนึ่งไม่ถือว่าลุ่มอะครับน้องๆแต่วันนี้ แต่วันนี้เอาดูดีดูกูเปิดเข้าไปกูตาย ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลุมกูเฉยๆนะเนี่ยถ้าไม่ลุมอ่ะพี่พี่พี่ไหวชิวนะน้องจังหวะนี้นะครับผมก็ได้ ซื้อซองควงมานะครับไม่อยากจะโม้นะจังหวะนี้มีตัวมาเปิดหัวเข้าไปโอ้โหกูกู กูเกือบตายตลอดนะครับไอ้เหี้ย อันนี้ผมยังไม่เปิดร่างจริงนะอืมหกอืมไอ้เหี้ยนี่มันก็มาหล่อยจังไอ้เหี้ยตะไกลเลยจะกิเลมึงเจอกูเกมหน้าไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกูบ้าไปไอ้ดอกดีๆกูก็เจอตัวแม่งมาหล่อยผมนะผมไม่ได้อัดไว้แล้วตอนนั้นเออไอ้เหี้ยแม่งมาหล่อยตูดกูไอ้เหี้ยแล้วก็โดนเปิดหัวไอ้โง่ไอ้เหี้ยโคตรโง่มึงโง่จังวะน้องชายเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูเพื่อนกูล้มกูต้องไปชุบไอ้เหี้ยอันนี้แบบมือมือชุบในตำนานนะเอ้ยไอ้เหี้ยสกายเลอร์ใจเกเรมาพบรักอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วมันก็โดนเพื่อนกูสวนเป็นดี แล้วจังหวะนี้เจอโมโคขีบกาป้างไอ้เหี้ยมึงโดนกูต่อยแม่งจริงหยอกหยอกโมโคมึงโดนไม่โอ้โหเกมก็เป็นเกมเหมือนเดิมไอ้ควายกูก็ชนะมาแบบ ใสใสแบบอืม จังหวะนี้จะขึ้น สองสามเอ้ยเอ้ย มึงไม่ขึ้นแพ้สามให้กูเลยวะไอ้